สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ว
มันไม่ได้แน่นอนมันไม่เป็นแนวนอน สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามีงานที่
นี่
อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ชื่องานก็คือพราวพัตตานะครับผ้าแพรวาแห่งแผ่นดิน
พี่หมูว่าไง
พี่หมัวสว่าไม่ใช่
เรามาไปกันเล
อันนั้นอะไรอ่ะ
ย
ที่ไหน
พี่เต่า
อิชยาเอาผ่าคล้องที่เพื่อนนั่นเลยอ่ะ
เสร็จแล้วเรียน วัฒนธรรมดิ
เออ
ก็รอต่อไปนี่แหละมือนั่นฉันรอค่ะก็นี่อีกเป็นฟิลแบบไม่ถอดไม่เปลี่ยนอ่ะเสร็จปุ๊บมีเมามอยก่อนเต่าแป๊บนึงนะอีกจนวัดโตว่าอีกนิดนึงนะนิดนึงกูก็จนกูแบบ กูก็นอนเลยในรถนะเต่ารอนานไหมมาซานถามเขาหน่อย โต้ย ไอ้พบป่าศิลปินเบอร์นาที่เขาแล้ว ดูแล้วแล้ว เมื่อ
ว่าเดินสาน้องกลับบ้านน้องอยู่พ่อแม่สุขอยู่ล้วนสบายบ้างกันละผู้ทุกคน โอ้ โห ยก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 ขอเสียงคนมักมวนเลย โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ เอายังมา โอ้ยนึกว่าสิบเกินเอาลูกเอาหลานไปเนาะอีเมนะครับผมวันนี้นะครับผมขออนุญาตแนะนำตัวสกอนจักหน่อยกันแล้วกันครับอ๊อฟสุรพลเพชรบ้านแพงครับพี่น้องฝากไปน้ำแน่กันแล้วกันครับมีไผได้เบิ่งค่ายอ้อบ่เนาะขอเสียงได้เร็ว ถึงว่าสิออกสักแรกดัดตายเลยก็บ่เป็นหยัง ลำพันละมาอ้อยมาออกลำพันละมาอ้อยมาออกมาว่าขอตั้งแต่ไม่ปรากฏใจคิดถึงแต่เจ้า มาเอาที่เดิน
เป็นอีกแล้ว ก็ลืมว่าเป็นไฟดับ
ว่ามีโผแล้วหรือบ่ หรือว่ามีแต่โตถ้าโผสอนเจ้ามี
ไปกันต่อไฟดับ
พญานาค พระธาตุล่าหนอง
ไฟเปิด ไปกันต่อ
แม่น้ำโขงพูดเลยว่าแม่น้ำโขงเมื่อกี้เนี่ย
พญานาคฝากรัก
แม่น้ำโขงหลวงพ่อพระไสยนะครับผม
คิดฮอดบ่ลื
วันนี้นะครับผมอ๊อฟสุรพลลูกหลานนะครับผมลูกหลาน
ม
มองดอกผักขะแยงยามฟ้าแรงคำลงมา มวนเอ้ยโอ้ โอ้ ผู้สาวหัวผือขอเสียงหน่อยเด้อ คำเอ่ยโอวสาวแม่มาดามีดามีดีมีสุภาตาตั้งเด็กเฮ็ดเดาเฮ็ดเดาเฮ็ดเดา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 ลาเดาเดาลาเดาเดาลาเดาลาฮอนลาฮอนลาเดาลาเดาลาเดาลา เดาเขาของปากของพ่อ จริงใจดีจนว่ายังเพลงมาแต่รอปากออกเป็นอย่างมาพอ เป็นยังไงครับปี นัดกันอยู่ข้างไฟเดินัดกันอยู่ข้างไฟเดิเลยมาเจออยู่ข้างเด็กดึกมาอะไรดึกผมสิยินน้องขันแล้วอยากหัวรอ หัวรอ สุดยอดโอ้เสี ขอให้ได้สิ่งนั้น สมใจให้เจ้า
เรามาเปลี่ยนชุดให้ศิลปินถ่ายรูป ศิลปินบ่ทันขึ้นรถเลยเตา
บ่ทันขึ้นรถกูบ่ได้บกพร่องเด้อกูเมื่อย กูบ่ไหวอีหลี
วีนาวีนาปวีนาสิงวีนาวีนาปวีนา สิงวีนาปวีนาควรถึงข้าจงมงลงส่งสตรีนางนารีมหาราณีจงมงลงเพื่อความฝันสร้างตำนานวีนามงลง
เย้
โอเค วีนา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 
วีนาอยู่แล้ว
วาสนาวีนามันด้อย ชีวิตหมู่คอยสู่บ่ถอยมาหลายปี แล้วชุดกับอันมงอ่ะเข้ากันมากเข้ากันมาก
มันก็เธอน้อยมาก
อ๋อหลับไป